ตอนที่ 8 แผลแห่งหัวใจและการเริ่มต้นของพันธนาการภายในถ้ำลึกกลางหุบเหมือง เสียงฝนข้างนอกค่อยๆเบาบางลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำที่ตกกระทบพื้นหินเป็นจังหวะ แสงสว่างเพียงอย่างเดียวคือแสงทองจากยันที่ลอยเหนือมือของหลิงซี หญิงสาวนั่งข้างร่างของจางหยุนเทียน มือข้างหนึ่งแตะที่หน้าอกของเขาเบาๆ อย่าหลับนะเจ้าค่ะข้ายังไม่ได้อนุญาตให้เจ้าหลับเลย ชายหนุ่มขยับริมฝีปากเล็กน้อยเสียงแผ่วเบา เธอนี่สั่งฉันได้ทุกเรื่องเลยนะ หลิงซียิ้มจางๆ เจ้าไม่ฟังก็ได้ แต่เจ้าอย่าตาย รอยแผลบนไหล่ของเขาเต็มไปด้วยเลือด แต่พลังจากยันสีทองค่อยๆซึมเข้าไปทีละน้อย หลิงซีท่องคาถาเบาๆเสียงของเธออ่อนหวานแต่ทรงพลัง พลังแห่งหยกสวรรค์จงชำระโลหิตคืนชีพแห่งชีวิต แสงทองแผ่กระจายรอบถ้ำ เปลวไฟเล็กๆลอยยวนรอบตัวพวกเขาเหมือนดวงวิญญาณแห่งแสง หยุนเทียนลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาคมของเขาเจอกับใบหน้าของเธอที่อยู่ใกล้แค่คืบ กลิ่นหอมอ่อนหอมอ่อนจากผมของหลิงซีแตะปลายจมูกทำให้หัวใจของชายผู้เยือกเย็นเต้นผิดจังหวะ เธอเหนื่อยหรือยัง เขาถามเสียงต่ำ ยังเจ้าค่ะ เธอตอบพร้อมรอยยิ้ม เพราะข้าจะไม่หยุดจนกว่าเจ้าจะปลอดภัย รู้ไหมว่าถ้าเธอใช้พลังมากเกินไป เขายกมือแตะหลังมือเธอเบาๆ เธอจะเจ็บ เจ็บแทนเจ้าข้าไม่เป็นไร คำพูดนั้นทำให้หัวใจของชายหนุ่มเหมือนถูกใครจับบีบแน่น เขาไม่เคยกลัวตายไม่เคยกลัวเจ็บแต่ตอนนี้เขากลัว เธอหายไป หยุนเทียนค่อยๆยกมือขึ้นสัมผัสใบหน้าเธอ หลิงซี หญิงสาวชะงักหัวใจเธอเต้นแรง ว่าไงเจ้าคะ อย่าทำให้ฉันเป็นห่วงอีกเลย คำพูดเรียบง่ายแต่สั่นหัวใจยิ่งกว่าฟ้าร้องหลังจากเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแสงทองจากยันค่อยๆจางลงแผลของหยุนเทียนปิดสนิทไม่มีร่องรอยเลือดอีกแต่ในขณะเดียวกันร่างของหลิงซีกลับอ่อนแรงจนแทบล้ม เฮ หยุนเทียนรีบคว้าเธอไว้ทันหลิงซีซอบลองบนอกเขาเบาๆลมหายใจอุ่นแตะต้นคอของชายหนุ่ม เจ้าควรดีใจนะ เธอพูดเบาๆ ฟ้ายังเมตตาเจ้าอยู่ แล้วเธอล่ะ ข้าเหนื่อยนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร เขากอดเธอแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว ต่อไปนี้เธอจะไม่ต้องเหนื่อยเพราะฉันอีก หลิงซียกยิ้มอ่อนๆ เจ้าคงสั่งฟ้าไม่ได้หรอกเจ้าค่ะ งั้นฉันจะขอให้ฟ้าไว้ชีวิตเธอก็พอ หญิงสาวนิ่งไปชั่วครู่หัวใจเธอเต้นแรงในอกคำพูดนั้นเหมือนคำอธิษฐานแห่งจิตที่สั่นสะเทือนถึงสวรรค์ทันใดนั้นเสียงฟ้าผ่าแว่วเบาๆมาจากฟ้าไกลหลิงซีหันขึ้นมองปากพึมพำฟ้าอย่าทดสอบเขาเลยหลังจากพวกเขาออกจากเหมืองข่าวเหตุระเบิดถูกปกปิดอย่างแนบเนียนแต่ภายในตระกูลจางกลับเริ่มมีความเคลื่อนไหวแปลกๆคุณย่ากับคุณแม่ของหยุนเทียนแอบส่งสายลับไปสืบเพราะกลัวศัตรูจะเล่นงานหลานชายอีกแต่สิ่งที่คุณย่าพบกลับทำให้หัวใจเต้นแรงภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับได้ตอนหยุนเทียนอุ้มหลิงซีออกมาจากซากเหมืองอย่างอ่อนโยนคุณย่าหัวเราะเบาๆอาเทียนของย่าในที่สุดเจ้าก็มีคนที่ฟ้าส่งมาให้แล้วสินะกลางดึกคืนนั้นจางหยุนเทียนนั่งอยู่ในห้องทำงานดวงตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างหญิงสาวคนนั้น ยังคงอยู่ในหัวไม่จางไปเลยแววตาที่กล้าหาญเสียงหัวเราะที่อบอุ่นและคำพูดที่เหมือนแสงสว่างในความมืดเขาแตะอกตัวเองเบาๆหัวใจของเขาไม่เคยเต้นแรงแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตหลิงซีเธอคือใครกันแน่แต่ไม่รู้ทำไมเขากลับรู้คำตอบอยู่ลึกๆไม่ว่าเธอจะมาจากฟ้าหรือจากโลกไหนฉันจะไม่ปล่อยมือเธออีกแล้วและในวินาทีนั้นแสงทองจางๆส่องผ่านหน้าต่างลงมาบนตัวเขาเหมือนสวรรค์กำลังยิ้มรับคำสัญญานั้นอย่างเงียบงันตอนที่ 9 รอยยิ้มแรกของหัวใจและเงามืดที่คืบคลาน สายลมยามเช้าพัดเบาๆในสวนหยกของคฤหาสน์จางเสียงน้ำตกจำลองไหลรินอย่างสงบหลิงซีนั่งอยู่ใต้ต้นเหมยสีขาวมือเล็กกำลังบดสมุนไพรลงในครกหินเธอฮัมเพลงเบาๆอย่างอารมณ์ดีบนโต๊ะข้างๆมีขวดหยกใส่น้ำยารักษาแผลวางเรียงไว้เรียบร้อยเจ้าคงชอบทำอะไรพวกนี้สินะเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นด้านหลังทำให้เธอเงยหน้าขึ้นจางหยุนเทียนในชุดเชิ้ตสีขาวเดินเข้ามาช้าๆแสงแดดยามสายตกกระทบใบหน้าคมทำให้ดูอบอุ่นกว่าทุกวันข้าชอบสมุนไพรเจ้าค่ะมันมีกลิ่นของชีวิตแล้วฉันมีกลิ่นอะไรล่ะ เขาแกล้งถามพลางนั่งลงตรงข้ามหลิงซีเงียบไปนิดก่อนตอบยิ้มยิ้มกลิ่นของหยกเย็นนอกอุ่นในจางหยุนเทียนหัวเราะในลำคอเบาๆเธอนี่พูดเก่งขึ้นนะเพราะข้าเริ่มเข้าใจเจ้ามากขึ้นไงหืม เข้าใจฉันยังไง เจ้าดูเงียบแต่ใจเจ้าร้อน เจ้าชอบปกป้องคนอื่นแต่ไม่เคยยอมให้ใครปกป้องเจ้า คำพูดนั้นทำให้ชายหนุ่มนิ่งไปเธอพูดเหมือนรู้จักเขามานานเหลือเกิน ทั้งที่เพิ่งเจอกันไม่นานเขาเงยหน้ามองหญิงสาวตรงหน้าดวงตาเธอใสจนเหมือนมองทะลุใจคนได้จริงๆ แล้วเธอล่ะ เขาถามกลับ ใครกันแน่ถึงมองเห็นทุกอย่างขนาดนั้น หลิงซีหัวเราะน้อยๆ ข้าก็แค่คนธรรมดาที่ฟ้าโยนลงมาเท่านั้นเอง ธรรมดาเหรอ เขาพึมพำเบาๆ ไม่เห็นจะธรรมดาตรงไหนเลย แววตาของเขาอ่อนลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และเป็นครั้งแรกที่เธอเห็น รอยยิ้มจริง ของจางหยุนเทียนรอยยิ้มที่อบอุ่นและอ่อนโยนราวกับแสงอาทิตย์หลังฝน หัวใจของหลิงซีเต้นแรงโดยไม่รู้ตัว เธอรีบก้มหน้ากลบดวงแก้มแดงระเรื่อ ยิ้มแบบนี้เจ้าควรยิ้มบ่อยๆนะเจ้าคะ หืม เวลายิ้มเจ้าเหมือนไม่ใช่มาเฟียเลย แล้วเหมือนอะไรล่ะ เหมือนสามีของใครสักคน คำพูดนั้นหลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ หลิงซีเบิกตากว้างรีบหันไปทางอื่นแต่ก็ไม่ทันหยุนเทียนหัวเราะในลำคอเบาๆ งั้นเธอกำลังหมายถึงตัวเองเหรอ ข้าไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น เธอรีบแก้เสียงตะกุกตะกัก แต่ฉันชอบที่เธอพูดนะ เขายิ้มบาง เพราะฟังแล้วเหมือนเป็นลางดี หลิงซีเงียบไปใจเต้นจนแทบระเบิด ในขณะเดียวกันที่ตึกอีกฝั่งของเมืองห้องมืดแห่งหนึ่งมีชายในชุดสูทดำกำลังคุยโทรศัพท์ ข่าวจากคนของเราบอกว่าหยุนเทียนรอดจากเหมืองได้ ใช่ครับท่านหลิวเขามีคนช่วยปลายสายตอบใคร หญิงสาวคนหนึ่งดูเหมือนจะมีความสามารถประหลาด จนฟ้าผ่าแทนเขาได้ หลิวเจี้ยนเหวินหัวเราะเสียงต่ำ งั้นหรือก็น่าสนใจสิถ้าเขามีคนที่ฟ้าคุ้มครองอยู่ข้างกาย งั้นข้าจะลองท้าฟ้าดูสักหน่อย เขาวางแก้วไวน์ลงบนโต๊ะเสียงกระทบเบาๆดัง กอริกอ ส่งมือสังหาร อี้เงา ไปข้าต้องการหัวของจางหยุนเทียนภายใน3 วัน ค่ำวันนั้นในคฤหาสน์จาง หลิงซีกำลังรดน้ำต้นไม้ริมระเบียง ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มสายลมเย็นพัดเข้ามาทันใดนั้นดวงตาของเธอเปล่งแสงทองวาบภาพ เงาดำถือมีดแอวบขึ้นในหัวใกล้เกินไป เธอรีบหันกลับมาพร้อมคว้ายันสีทองออกจากแขนเสื้อ หยุนเทียน ในวินาทีนั้นประตูห้องทำงานเปิดออกชายในชุดดำกระโดดเข้ามาพร้อมมีดในมือ แต่ก่อนที่คมมีดจะถึงตัวหยุนเทียน ยันสีทองของหลิงซีปลิวผ่านกลางอากาศ เสียงดังฉึบ แสงทองแผ่กระจายปะทะมีดจนแตกกระจายเป็นผง ชายชุดดำถอยหลังอัตโนมัติ นางไม่ใช่คนธรรมดา หลิงซีสะบัดข้อมืออีกครั้งปรากฏยันล้อมรอบทั้งห้องเสียงคาถาแผ่วแต่ทรงอำนาจ ด้วยพลังแห่งสวรรค์กักเงาในแสง ชายชุดดำชะงักร่างเริ่มถูกดูดเข้าไปในวงแสงทีละน้อย ก่อนจะหายวับไปเหมือนละลายบรรยากาศกลับสู่ความเงียบ หยุนเทียนยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นแรงจากทั้งตกใจและความทึ่งในพลังของเธอเขาเดินเข้าไปหาเธอช้าๆแต่แน่วแน่มือใหญ่ยกขึ้นแตะเส้นผมที่หล่นลงข้างแก้มเธอเบาๆ เธอคือปาฏิหาริย์ของฉันจริงๆ หลิงซีหายใจแรงนิดๆจากการใช้พลังแต่เมื่อเห็นแววตาของเขาใจเธอก็เต้นแรงจนแทบลืมหายใจ แล้วเจ้าจะยอมรับปาฏิหาริย์นี้ตลอดไปหรือไม่ ใช่ เขาตอบเสียงทุ้ม ไม่ว่าสวรรค์จะว่าอย่างไรฉันจะไม่ปล่อยมือเธอ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นนอกหน้าต่าง แสงฟ้าสีทองแลบผ่านอย่างงดงามราวกับฟ้าเองก็เริ่มยอมรับความรักของทั้งคู่แล้ว ตอนที่10ใต้ชายคาเดียวกันหัวใจที่เริ่มสั่นไหวหลังเหตุการณ์ลอบสังหารในค่ำคืนนั้นจางหยุนเทียนสั่งคนของเขาให้คุ้มกันคฤหาสน์เข้มงวดยิ่งกว่าทุกครั้ง และคำสั่งพิเศษที่ทำให้ทุกคนอ้าปากค้างก็คือ ตั้งห้องให้หลิงซีไว้ข้างห้องฉัน คุณชาย อาหลงเลขาคนสนิทถึงกับกลืนน้ำลาย หมายถึงห้องติดกันจริงๆหรือครับ หยุนเทียนเพียงตอบเรียบๆ ใช่จะได้ดูแลเธอสะดวก แต่ในใจเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัย ตั้งแต่วันที่เธอยืนต่อสู้กับนักฆ่าเพื่อปกป้องเขา ดวงตาใสคู่นั้นได้ฝากรอยไว้ในหัวใจเขาอย่างลึกที่สุด คืนนั้นหลิงซีเดินสำรวจห้องใหม่ของตนภายในตกแต่งเรียบหรูแต่แฝงกลิ่นอายสงบ เธอเปิดหน้าต่างเห็นแสงไฟจากห้องข้างๆสะท้อนอยู่ นี่สินะห้องของมาเฟียเย็นชา เธอยิ้มบางๆพลางวางยันป้องกันรอบห้องอย่างเคยชิน ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น เข้ามาได้เลยเจ้าค่ะ ประตูเปิดออกจางหยุนเทียนในเสื้อบ้านสีดำเดินเข้ามา มือเขาถือถาดชาร้อนสองถ้วย เธอคงยังไม่ได้นอนเลยเอาชามาให้ หลิงซีตาโตขึ้น เจ้าชงชาเองหรือ ใช่ชาสมุนไพรที่เธอบดไว้ตอนเช้า หญิงสาวรับถ้วยชามาด้วยรอยยิ้ม งั้นข้าขอรับไมตรีนะเจ้าค่ะท่านประธานจาง เรียกแบบนั้นอีกทีสิ เขาพูดเสียงต่ำ หืม เรียกฉันว่า หยุนเทียน เธอชะงักดวงหน้าแดงซ่าน ไม่เหมาะหรอกเจ้าค่ะข้ายังไม่ได้อะไร เขาก้าวเข้ามาใกล้ทีละนิดจนปลายจมูกแทบแตะกันเสียงทุ้มกระซิบเบาๆ ไม่ได้เป็นคนของฉันงั้นเหรอ หลิงซีหน้าแดงจัด จอเจ้าพูดอะไรของเจ้า เธอรีบหลบตามือถือถ้วยชาแทบหลุดหยุนเทียนหัวเราะเบาๆ ล้อเล่นนิดหน่อยอย่าทำหน้าแบบนั้นสิ ข้าไม่ชินกับคนพูดน้อยที่อยู่ดีอยู่ดีก็พูดอะไรแบบนี้ต่างหาก งั้นเธออยากให้ฉันพูดน้อยเหมือนเดิมไหม ก็ไม่ถึงขนาดนั้น เธอพึมพำเสียงเบาบรรยากาศระหว่างคนทั้งสองเริ่มอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด แม้จะไม่ได้แตะต้องกันแต่หัวใจกลับเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ โดยเฉพาะของหลิงซีที่ไม่เคยเผชิญความรู้สึกแบบนี้ในชีวิต เธอมองชายหนุ่มตรงหน้าแสงจากโคมไฟอ่อนส่องให้เห็นกรอบหน้าเข้มของเขา ชัดเจนจนหัวใจสั่น เจ้าคือคนที่ฟ้าส่งมา หรือคือบททดสอบของข้ากันแน่ ขณะเดียวกันในมุมมืดของเมืองหลิวเจี้ยนเหวินกำลังมองรูปของหลิงซีที่ลูกน้องส่งมาให้ หญิงคนนี้ดวงเธอไม่ใช่ของมนุษย์ ครับท่านดูเหมือนจะมีพลังบางอย่างที่พวกเรายังไม่เข้าใจได้ งั้นก็ดีข้าจะใช้เธอทำลายจางหยุนเทียนจากข้างใน เขายิ้มเยือกเย็น ในเมื่อเธอทำให้หัวใจของมาเฟียไร้ใจเต้นแรงได้ ข้าก็จะให้เธอกลายเป็นมีดที่แทงเข้ากลางอกมันเอง เช้าวันต่อมาหลิงซีถูกปลุกด้วยกลิ่นหอมของอาหารเธอลืมตา เห็นโต๊ะอาหารจัดเรียงอย่างเรียบร้อยในสวนหลังบ้าน เจ้าสั่งคนทำอาหารเหรอ เปล่า หยุนเทียนตอบเรียบๆ ฉันทำเอง ฮะ เธอช่วยชีวิตฉันไว้ฉันควรตอบแทนบ้าง หลิงซีมองจานข้าวต้มที่มีรูปดอกเหมยวาดด้วยไข่แดงบนหน้า เธอหลุดหัวเราะเบาๆ มาเฟียทำอาหารน่ารักแบบนี้ได้ด้วยเหรอ อย่าบอกใครละเดี๋ยวเสียชื่อหมด ทั้งสองหัวเราะพร้อมกันเป็นครั้งแรก แสงแดดอ่อนส่องลอดผ่านใบไม้ลงมาบนใบหน้าทั้งคู่ อบอุ่นจนเหมือนฟ้ากำลังยิ้มให้ หลิงซีตักข้าวต้มคำแรกรสชาติอ่อนโยนจนเธอเผลอหลุดคำพูดจากใจ รสชาติแบบนี้คือบ้าน ยุนเทียนเงยหน้ามองทันทีคำว่า บ้าน จากปากเธอเหมือนกระตุกบางสิ่งในใจชายหนุ่มที่โตมากับความเย็นชาและการต่อสู้ เขายื่นมือแตะหลังมือเธอเบาๆ ตั้งแต่วันนี้อยากให้ที่นี่เป็นบ้านของเธอด้วย หญิงสาวชะงักดวงหน้าแดงระเรื่อดวงตาเริ่มสั่นไหวเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนอยู่ชั่วขณะ ตอนที่ 11 คำสัญญาใต้แสงจันทร์และคำทำนายแห่งเคราะห์ฟ้าคืนหนึ่งบนยอดเขาหลังคฤหาสน์หลิงซียืนอยู่ท่ามกลางสายลมอ่อน ดวงจันทร์เต็มดวงลอยอยู่บนฟ้าแสงเงินขาวส่องลงบนเรือนผมยาวของนาง เธอหลับตาสวดคาถาเบาๆเพื่อขับไล่พลังอัปมงคลที่ลอยอยู่รอบบริเวณ จางหยุนเทียนเดินขึ้นมาอย่างเงียบๆในมือเขาถือผ้าคลุมไหล่ผืนบาง เธอจะทำพิธีดึกขนาดนี้ทุกคืนเลยเหรอ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นหลิงซีหันกลับมาเห็นชายหนุ่มในชุดลำลองแต่ใบหน้ายังคงคมเข้ม เธอยิ้มบาง คืนนี้ดวงจันทร์กลมที่สุดในรอบเดือน ข้าต้องตรวจดูพลังของฟ้าเคราะห์กำลังจะเคลื่อนไหว เธอมองไปบนฟ้า มีบางอย่างไม่สมดุลเหมือนฟ้ากำลังจะลงทัณฑ์ใครบางคนอีกครั้ง หยุนเทียนนิ่งฟังแต่ในแววตาเริ่มมีแววกังวล หมายถึงฉันหรือ หลิงซีเงียบไปนิดก่อนตอบเสียงเบา อาจใช่แต่ไม่ใช่เคราะห์ตายเป็นเคราะห์ใจต่างหาก เคราะห์ใจ เธอยิ้มเศร้า คนที่ฟ้าเลือกมาทดลองมักจะต้องเลือกระหว่างสิ่งที่รัก กับสิ่งที่ถูกต้อง หยุนเทียนก้าวเข้ามาใกล้ทีละนิด สายลมเย็นพัดให้ชายเสื้อของทั้งสองปลิวเบาๆ แล้วถ้าฉันเลือกสิ่งที่รักล่ะ หลิงซีเงยหน้าขึ้นดวงตาเธอสั่นไหวอย่างห้ามไม่อยู่ นั่นหมายความว่าเจ้าอาจต้องสู้กับฟ้า ฉันเคยสู้กับทั้งโลกมาแล้ว เขากระซิบช้าๆ สู้กับฟ้าอีกอย่างก็คงไม่ต่าง ดวงตาเขาแน่วแน่ริมฝีปากคลี่ยิ้มบางที่ทำให้หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ เจ้าบ้า เธอพึมพำเบาๆ บ้าเพราะเธอ เสียงนั้นเบาราวกับลมหายใจแต่แทรกเข้าในใจเธอจนรู้สึกเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง เขาคลี่ผ้าคลุมไหล่ห่มให้เธอเบาๆแล้วเอ่ยเสียงต่ำ หนาวก็พิงฉันไว้สิ หลิงซีลังเลเพียงครู่ก่อนเอนศีรษะลงบนบ่าเขาเสียงลมหายใจของทั้งคู่ประสานกันอย่างแผ่วเบาในยามราตรี แสงจันทร์ทาบลงบนร่างของทั้งสอง ราวกับสวรรค์เองก็หยุดมอง หยุนเทียน หืม เจ้ารู้ไหมข้าเห็นอนาคตบางส่วนของเรา ว่าไง ข้าเห็นเลือดเห็นไฟและเห็นมือของเจ้าจับมือข้าแน่นไม่ปล่อย เขาเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบเสียงมั่นคง งั้นเธอจำไว้เถอะไม่ว่าภาพนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ฉันจะไม่มีวันปล่อยมือเธอแน่นอน รุ่งเช้าหลิงซีตื่นมาพร้อมความรู้สึกหนักอึ้งในอก เมื่อคืนเธอฝันเห็น มังกรทอง และ ดอกเหมยสีเลือด สัญญาณนี้เป็นลางขององค์การเปลี่ยนชะตาขณะเดียวกันหยุนเทียนได้รับข่าวใหม่จากอาหลง คุณหยุนเทียนครับมีข่าวลือว่าบริษัทคู่แข่ง หลิวกรุ๊ป เตรียมเทคโอเวอร์เหมืองหยกในพม่า ให้คนของเราจัดการตรวจสอบให้ละเอียด อย่าให้หลุดแม้แต่ซอกเดียว ครับแต่มีอีกเรื่อง อะไร เมื่อคืนระบบกล้องวงจรในคฤหาสน์ถูกแฮ็กทั้งหมด หยุนเทียนชะงักแววตาเย็นเฉียบขึ้นทันที ใครกล้า อาหลงกลืนน้ำลาย คนที่ทิ้งสัญลักษณ์ไว้คือ อีเงา ที่ท่านหลิวเคยใช้ บรรยากาศในห้องทำงานเย็นเยือกในทันที หยุนเทียนกำหมัดแน่นเส้นเลือดขึ้นชัดบนแขน คราวนี้พวกมันล้ำเส้นมากไปแล้ว แต่ยังไม่ทันที่เขาจะออกคำสั่ง เสียงโทรศัพท์ของหลิงซีก็ดังขึ้น หลิงซีช่วยด้วย เสียงเพื่อนสาวของเธอสั่นเครือ มีคนแปลกหน้าตามฉันมาตลอดทาง สีหน้าของหญิงสาวเปลี่ยนทันที หยุนเทียน ข้าต้องไปช่วยเพื่อน เธอจะไปคนเดียวไม่ได้ให้ฉันไปด้วย ทั้งสองสบตากันเพียงครู่ก่อนต่างพยักหน้าหนึ่งคนถือยันในมือ อีกคนถือปืนในอกเสื้อฟ้ากำลังเปิดม่านบทใหม่บทที่ทั้งรักทั้งอันตรายและไม่มีใครรู้ว่าใครคือเหยื่อหรือใครคือเหยื่อล่อในเกมนี้กันแน่ตอนที่ 12 เงามืดในกรุงเทพกับกับดักที่รออยู่ค่ำคืนนั้นรถยนต์สีดำหรูของจางหยุนเทียนแล่นฝ่าความมืดของถนนฝนพรำกลางกรุงเทพ ในรถมีเพียงสองคนเขากับหลิงซี เสียงฝนกระทบกระจกเบาๆคล้ายจังหวะหัวใจที่เต้นแรงในอกทั้งคู่ เธอบอกว่าที่นัดเพื่อนคือห้างในย่านพระราม 3หยุนเทียนถามขณะจับพวงมาลัยแน่น ใช่เจ้าค่ะแต่เพื่อนข้าบอกว่าตอนนี้เธอหนีขึ้นไปบนดาดฟ้าของตึกจอดรถแล้ว คือกลิ่นกับดักชัดเจน เขาพึมพำเย็นๆ เจ้ายังจะไปไหม หลิงซีเงียบไปชั่วครู่ก่อนหันมามองเขาดวงตาแน่วแน่ เพื่อนข้ากำลังตกอยู่ในอันตราย ข้าไม่ไปไม่ได้ งั้นก็จับให้แน่น เขาว่าก่อนเหยียบคันเร่งเต็มแรง รถทะยานไปข้างหน้าเหมือนลูกศรทะลุสายฝน ดาดฟ้าตึกจอดรถยามค่ำมีเพียงแสงไฟสลัวและเสียงลมหวีดหวิว หลิงซีและหยุนเทียนก้าวออกจากลิฟต์ชั้นบนสุด เธอเห็นเพื่อนสาว ลี่จิน ยืนอยู่กลางทางสั่นเทาสีหน้าขาวซีด ลี่จิน หลิงซีร้องเรียกวิ่งเข้าไปแต่หยุนเทียนคว้าข้อมือไว้ก่อน เดี๋ยว ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบเสียง ปัง ดังสนั่นกระสุนพุ่งเฉียดหน้าหลิงซีไปเพียงเสี้ยววินาที กับดักจริงๆ หยุนเทียนขบกรามแน่นดึงหลิงซีเข้ามาในอ้อมแขนแล้วหมุนตัวหลบหลังเสา เสียงฝีเท้าหนักดังลั่นชายชุดดำหลายคนกรูออกมาจากเงามืด เป้าหมายอยู่ที่นั่น จัดการให้จบคืนนี้ หลิงซีขบปากแน่นดวงตาเธอเปล่งแสงทองวาบยันสีทองหลายแผ่นปลิวออกจากแขนเสื้อ มุนวลกลางอากาศ ยันสะท้อนวิญญาณจงลุกเป็นไฟ เพียงพริบตาเดียววงกลมทองรอบตัวศัตรูระเบิดเป็นแสงเพลิงร้อนแรง ชายชุดดำหลายคนล้มลงกับพื้นร้องลั่น แต่ก็ยังมีอีกหลายคนพุ่งเข้ามา อยู่ข้างหลังฉัน หยุนเทียนชักปืนออกมายิงตอบโต้ เสียงปืนผสมเสียงคาถาดังสะท้อนทั่วตึก หลิงซีใช้ยันป้องกันแทนเกราะ หยุนเทียนยิงแม่นทุกนัดเคลื่อนไหวราวกับนักรบจากกองทัพที่ผ่านศึกจริง สายตาเย็นจัดแต่เปี่ยมด้วยสมาธิ เธอมองเขาหัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว นี่สินะจางหยุนเทียนของโลกมนุษย์คนที่สวรรค์ยังหยุดไม่ได้ แต่ในจังหวะที่คิดเงาหนึ่งก็ปรากฏตรงหน้าทั้งคู่ ชายในชุดคลุมดำผมสีขาวบางส่วนปกหน้าผากรอยยิ้มเขาเย็นเฉียบ ในที่สุดข้าก็เจอเจ้าแล้ว หลิงซีเทพเซียนที่ถูกกลดขั้น ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เจ้ารู้จักข้า ทอ แน่นอนข้าคือ ไปเหริน ผู้คุมประตูสวรรค์ที่ถูกส่งมาเพื่อพาเจ้ากลับไปชดใช้กรรม เสียงของเขาดังก้องสะท้อนในอากาศ หยุนเทียนยกปืนขึ้นโดยสัญชาตญาณ ถ้าแตะต้องเธอแม้แต่นิดแกตาย ไปเหรินหัวเราะเบาๆ มนุษย์อย่าคิดว่าเจ้าปืนในมือจะหยุดพลังฟ้าได้ เขายกมือขึ้นช้าๆฟ้าผ่าเปรี้ยง สายฟ้าฟาดลงตรงกลางดาดฟ้าพลังมหาศาลสั่นสะเทือนไปทั่วพื้นท่อหลิงซีรีบสร้างวงยันทองล้อมรอบหยุนเทียนไว้ แสงทั้งสองพลังปะทะกันจนเกิดแรงระเบิดรุนแรง ปังงองงงง ควันและแสงสีทองฟุ้งกระจายทั่วบริเวณร่างของหลิงซีถูกซัดกระเด็นไปชนกำแพง หลิงซี หยุนเทียนวิ่งเข้าหาเธอทันทีเลือดไหลซึมจากมุมปากของเธอ เธอยกมือขึ้นแตะใบหน้าเขาเบาๆ อย่าเข้าใกล้ข้ามากกว่านี้พลังของข้าอาจทำร้ายเจ้าได้ ฉันไม่สน เขาเสียงสั่น ฉันจะไม่ให้ใครพรากเธอไปอีกไม่ว่าจะเป็นฟ้าหรือปีศาจก็ตาม ในขณะนั้นเองแสงฟ้าสีทองฟาดลงกลางท้องฟ้าอีกครั้ง แต่กลับมีบางสิ่งเกิดขึ้น ยันสีทองบนตัวหลิงซีเริ่มเปลี่ยนรูป กลายเป็นสัญลักษณ์โบราณที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนร่างเธอส่องแสงแรงขึ้นเรื่อยๆจนหยุนเทียนต้องยกมือบังหน้า นี่มันพลังของเซียนใต้ยอกำเนิด ไปเหรินตกใจ เป็นไปไม่ได้ หลิงซีลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาเธอเปล่งประกายทองทั้งคู่ เสียงของเธอแผ่วแต่ทรงอำนาจ ข้าจะไม่กลับไปจนกว่าจะปลดพันธะของเคราะห์ฟ้า และปกป้องคนที่ข้ารักไว้ให้ได้ เธอสะบัดแขนแสงทองแตกกระจายกลางอากาศพลังของไปเหรินถูกผลักออกไปหลายเมตร ก่อนร่างเขาจะสลายเป็นหมอกสีเงินหายไปในอากาศ เงียบเหลือเพียงเสียงลมหายใจหนักของทั้งคู่ หยุนเทียนดึงเธอเข้ามากอดแน่น คราวหน้าห้ามเสี่ยงแบบนี้อีกเข้าใจไหม หลิงซีซอบอกเขาเบาๆ แต่ถ้าเป็นเจ้าข้าจะยอมเสี่ยงทุกครั้ง เสียงหัวใจทั้งสองเต้นประสานกันในความมืด สายฝนหยุดลงและบนฟ้าปรากฏรุ้งบางๆในยามค่ำคืนตอนที่ 13 ตราประทับเซียนพันธะที่สวรรค์ลืมลบเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากเหตุการณ์บนดาดฟ้าแสงอาทิตย์แรกส่องลอดผ่านม่านบางในห้องพักหรูของจางหยุนเทียน หลิงซีลืมตาช้าช้ากลิ่นสะอาดของผ้าปูเตียงกับกลิ่นไม้หอมลอยแตะปลายจมูก เมื่อขยับตัวเล็กน้อยก็รู้สึกได้ถึงน้ำหนักของผ้าห่ม และแขนแข็งแรงที่โอบอยู่ข้างเอวเธอแน่น เธอหน้าแดงขึ้นทันทีอันนี้มัน เสียงทุ้มเย็นของเขาดังขึ้นชิดหู อย่าขยับมากเดี๋ยวแผลจะเปิด หลิงซีชะงักใบหน้าแดงก่ำ ข้าไม่ได้ขยับแรงสักหน่อย หยุนเทียนเปิดตาช้าช้าดวงตาคมเข้มสะท้อนแสงแดดยามเช้า เย็นชาแต่แฝงไออุ่นแผ่วเบาเขาจ้องเธอนิ่งๆอยู่พักหนึ่งก่อนจะพูดเสียงเรียบ เมื่อคืนเจ้าเกือบตาย ข้าจำได้แต่พลังในร่างข้ามันพุ่งพล่านเอง ข้าควบคุมไม่ได้ เธอก้มมองข้อมือตนเองที่ตอนนี้มีตราสัญลักษณ์ทองจางๆปรากฏขึ้นเหมือนอักขระโบราณที่สวรรค์สร้างไว้ หยุนเทียนจับข้อมือเธอเบาๆพลางขมวดคิ้ว มันคืออะไร หลิงซีเงียบไปครู่ก่อนเสียงเธอจะเบาลง ข้าก็ไม่แน่ใจแต่เมื่อคืนข้าได้ยินเสียงของใครบางคนในหัว เสียงว่าอะไร เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขาน้ำเสียงเธอสั่น เสียงนั้นบอกว่าให้ข้าปกป้อง ทายาทแห่งแสงทองคำ และเจ้าคือคนคนนั้น หยุนเทียนชะงักดวงตาคมเข้มที่ไม่เคยหวั่นเกรงผู้ใดกลับสั่นไหวเล็กน้อย ฉัน หลิงซีพยักหน้า ตรานี้อาจคือ พันธสวรรค์ ที่ผูกข้าไว้กับเจ้า เสียงเงียบปกคลุมห้องเพียงครู่ก่อนหยุนเทียนจะเอื้อมมือมาสัมผัสแก้มเธอเบาๆ แล้วถ้าเจ้าต้องปกป้องฉันข้าจะทำสิ่งเดียวกัน อะไรหรือ ข้าจะปกป้องเจ้าแม้ต้องท้าทายสวรรค์ ดวงตาหลิงซีร้อนเผาราวกับหัวใจถูกปลอบโยนจากแรงศรัทธาในน้ำเสียงของเขา ในขณะเดียวกันนั้นเองนาฬิกาบนผนังดัง ติ๊ก เสียงแผ่วอากาศในห้องเย็นลงกระทันหันหลิงซีเงยหน้าขึ้นเห็นเงาดำลอยผ่านกระจกหน้าต่างอย่างรวดเร็ว พลังวิญญาณชั่วร้าย เธอพึมพำ แต่ก่อนจะได้ขยับร่างโปร่งใสของผีหญิงในชุดแดง ก็ปรากฏขึ้นตรงมุมห้อง เธอกรีดร้องเสียงหลอนแววตาเต็มไปด้วยความแค้น คืนมันมาคืนวิญญาณข้า หลิงซีรีบหยิบยันทองจากกล่องไม้ข้างหัวเตียง วิญญาณสับสนขออย่าได้หลงทางสลาย ยันลุกไหม้เป็นแสงสีทองกลางอากาศ วิญญาณหญิงกรีดร้องก่อนหายวับไป เงียบอีกครั้งหยุนเทียนจ้องเธอนิ่งๆ เจ้ามองเห็นพวกนั้นได้ตลอดเลยใช่ไหม หลิงซีพยักหน้าเบาๆ ตั้งแต่เกิดข้ามองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขากลืนคำในลำคอสีหน้าเยือกเย็นแต่แฝงความห่วง งั้นต่อจากนี้อย่ามองคนเดียว หืม ไม่ว่าจะปีศาจผีหรือฟ้าข้าจะอยู่ข้างเจ้าเสมอ คำพูดเรียบง่ายนั้นทำให้หลิงซีเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก แต่เธอยังไม่รู้เลยว่าคำมั่นนั้นของเขาจะเป็นสิ่งที่ผูกชะตาทั้งคู่ไว้กับเคราะห์สวรรค์ครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึง